เปิดวงพละ แต่ก็อยากให้มีสัก อี พี หนึ่งเพราะมันอยากได้ภาพที่อยู่ในสตู คุณจริงๆผู้จัดการก็คือคุณนิวนะ ผู้จัดการคนเดียวกัน ถ้าพูดถึงมันก็บ่เป็นเรื่องยากเนาะแต่คิวแอนน่ะเขาจอง คือเจ้าภาพจองไว้ ล่วงหน้าแล้วไงครับ ใส่รองเท้าพี่ น้องพลอย คุยกับคุณย่าคุณยายหน่อยคุณยายสวัสดีจ้าก่อนสวัสดีจ้าเร็ว สวัสดีจ้า หนูมาเป็นเพื่อนพ่อออกกำลังกาย หือ อะไร สวัสดีจ้านางเอกน้อยนี่เห็นไหมคุณพี่พี่ป้าป้า ชักเบิ่งเอียง มานี่พ่อมัดให้ มันร้อนเหรอ โอเค สวยไปลูกสาวใครวะ อ๋อ สวยที่สุดในโลกเลย ดูอะไรอ่ะดูเรื่องมากเลย หืม ไหน เอา เอา นั่นนั่น มานี่มานี่มานี่ จึ๊บจึ๊บ เอาเดี๋ยวเดี๋ยว ขออีกยี่สิบนาทีนะ โอเคไหม โอเคไหม
เค
โอเคค่ะ โอเคค่ะ เอาพ่อปิดนะ โอเคค่ะก่อน
โอเคค่ะเอา
อืม แม่นมาถึงยังจ้านะยังครับน่าจะสิบสิบเอ็ดโมงนั่นแหละครับเพราะว่า เมื่อคืนเขาลงเวทีตีสามนะขึ้นเวทีตีหนึ่ง มันเป็นบาร์โฮสอ่ะเมื่อคืนแถวรัชดา ตีสามเดินเอาตีไว้เดินทางตีสี่เนาะกว่าจะถ่ายรูปถ่ายอะไรเสร็จตีสี่ก็นับมาอีกห้าหกชั่วโมงขอนแก่นกรุงเทพ